เอาถีบไป พี่โมอย่าหยอกน้องตา น้องเก่ง โปจับหรอก เอาถีบไป ถีบไป เอาถีบไป เอาถีบไป เก่งแล้ว เก่งแล้ว เก่งแล้ว
ป๊าป๊า เมื่อกี้พี่โมต้องตีให้หนู
อ๋อ เอาถีบไปเร็ว
ป๊าป๊า พี่โมแซงหน้าหนู
อนุถีบไปละ เอาถีบไป
เขาจะถึงแล้วอ่ะป๊าป๊า
ครับ ทำไมต้องหยุดอ่ะ
เดี๋ยวหนูลงคู ปุ้ง ลงน้ำตาย
เอาหลบหน่อยเร็ว นู่น นู่น รถมา ถอยก่อน ถอยก่อน รถมา นู่น รถกระบะมานู่น เฮ้ย
พี่มันไม่ฟังเลยอ่ะป๊าป๊า
ไม่เป็นไร
พี่จะเข้าไปบอก
เอาไปต่อ เอาถีบไป ถีบไป เอาถีบไป อย่าถีบกลางถนน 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 เจอกัน EP 2 นะครับ